ยืนคู่กันคือดีมากจ้ะแม่ ยืนคู่ ไปลูก
ฟังเลยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ พิมค่ะ
อย่าแพ้เขานะอย่าแพ้เขานะอย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขา
เขาบัฟกันเหรอคะ
สวัสดีค่ะตูนะคะ
นานี้ทำไมนานี้ไม่เท่บ้างอ่ะตอน ชื่อแจนอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
กำลังอิ่มอกอิ่มใจกับการที่ได้กลับมาเป็น F4 เหมือนเราได้กลับมาเป็นตัวละครอีกครั้งหนึ่ง คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
อ่ะพวกเราอ่ะอิ่มใจแล้วเดี๋ยวถามสาวๆดีกว่านี่รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มา ขึ้นโชว์กับพวกเรา
พี่พักก่อนเลย
ให้ออกมาก่อนเลยเหรอ <laughs> โอเค ก็ <laughs> ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งจริงๆ ก็คือมาน้อยมากจริงๆใน F4 แต่ว่าดีใจที่ทั้ง 4 คนไม่ลืมนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่สละเวลามาวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครต่อเนี่ยแจน
โอเคก็เจนก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ขึ้นเวทีนี้นะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยเนาะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เหมือนกันนะคะมาน้อยแต่มานะ แล้วก็ยินดีที่ได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ได้กลับมาเจอนานี้ด้วยแบบไม่ได้ทำงานกัน
เอ๊ะ เอาเพลงเลยเพลงเลยเพลงเลยโอ้โหไม่เอาเลย
พี่แจนครับก็ ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องพิมครับน้องพิม
พิมก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่านี่เป็นขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพิมค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนค่ะ ที่ได้มาเจอคุณกวิน
เก่งมากลูก เสียงไม่สั่นแล้ว
ค่ะก็ ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เมื่อวานเราตอนซ้อมก็นั่งดูจออยู่แล้วก็เห็นภาพเก่าๆในซีรีส์แล้วก็คิดถึงมากเลยค่ะ วันนี้ก็ได้กลับมาเป็นกอย่าอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยนะคะ
ดีใจเหมือนกันครับ และจริงๆก็ พวกเรารู้สึก
เขายังไม่ได้พูดเลย
ให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
ให้ไมโคร
เนี่ยอะไรไม่ชอบเลย
Guys, calm down, calm down.
เป็นกันอย่างนี้จะไม่รู้สึกขอบคุณได้ไงครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆครับที่แบบให้การตอบรับซีรีส์ของ พวกเราขนาดนี้ ขอบคุณที่รัก F4 ขนาดนี้ พวกเรา มีความสุขจริงๆกับ พวกคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ สาวๆก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค โอเค เอางี้ดีกว่าก่อนที่เราจะ ให้สาวๆไปพักผ่อนเดี๋ยวให้สาวๆฝากอะไรถึงแฟนๆกันก่อนดีกว่า
อืม
ก
เริ่มจาก
็
โทษครับ ต้นเลย ต้นเลยจังหวะนี้ เชิญ
ก็ ฝากติดตามพวกเรา กันต่อไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมีผลงานอะไรต่อไปในอนาคตนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้กลับมารวมตัวกันอีกสักครั้งนะคะ ในอนาคต แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ฝาก support พี่ๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปเลยไหมอ่ะ
อ่ะเอาพี่ฟ้าซะหน่อยพี่ฟ้าซะหน่อยพี่ฟ้าซะหน่อย
พี่ฟ้าฝากหน่อย
ฝากแฟนๆหน่อยก่อนที่เราจะจากกัน
มีอะไรฝากแฟนๆ ทิ้งท้ายทิ้งท้าย
อ๋อ <laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ยังไงก็คือ GMMTV เราก็ยังมีผลงานมากมาย ปีนี้ก็ยังมีให้ดูอีกเยอะเลยนะคะ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องอื่นๆเอาไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ น้องคณิงนิดนึงไหมฮะ นิดนึงไหมโตโต
แกล้งไม่ไหว
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้มากนะคะ ก็เห็นว่าพี่ๆทุกคนก็คือตั้งใจทำงานนี้กันมากๆ ก็ ติดตามรับชมกันด้วย
ดีครับตอบได้ดีตอบได้ดี
โอเค อ่ะ
อ่ะโอเคสุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่สนับสนุนนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะนะที่นี้แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับฟ้าพีมตูแจนด้วยครับ
ไปยังอะ
ไปเลยเหรอ โอเคครับ